สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมภาคจริยานุกูลพันธ์ครับ
ผมศักดาโชคทวีเจริญกุลครับพี่จอมครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ครับพี่ต้อมเราก็มานำเสนอ
อืม
สังหาสวยๆนะครับเรียกว่าเป็นเพชรเม็ดงามก็ได้นะครับให้กับท่านผู้ชม
อือฮึ อือฮึ ครับ
ที่มาชมคลิปของตัว VCare เราครับ
ทางเราก็จะสรรหาเพชรเม็ดงามๆทุกครั้งมาให้
ครับครับผม
นักลงทุนได้เลือกสรรอยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะกลายเป็นกรวดหรือจะกลายเป็นอะไรสักอย่างเป็นเพชรอยู่แล้วนะครับโอเคครับ
ได้ครับ ใช่ครับเป็นเพชรแน่นอนครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็จะนำเสนอบ้านเดี่ยว2ชั้นครับพี่ต้อม
บ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับอยู่ที่ไหนครับตรงนี้พี่จอมครับ
ครับ ครับ เอาถ้าเป็นหลักเป็นมาเอาเป็นทางการก็จะเป็นประชาอุทิศ 22ถ้าเป็นคนรู้กันคนชินปากก็คือแยกเหม่งจ่ายครับ
อืม อ๋อเหม่งจ๋ายเหม่งจ๋ายนะครับตรงนี้ครับพี่จอมครับ
เหม่งจ่ายเหม่งจ่าย ครับ ตัวเหม่งจ่ายเนี่ยเราก็มาดูประวัติของว่าเหม่งจ่ายก่อนก็เป็นเกร็ดเล็กๆแล้วกันนะครับที่เรานำฝากก็คือว่าเหม่งจ่ายเนี่ยในอดีตเนี่ยมันเป็นทางลัดครับพี่ต้อม
อือฮึ อ่า เป็นทางลัดนะครับอือฮึ
เป็นทางลัดตัด ออกทางรัชดา
อืมครับ
นะครับแต่ทีนี้ในซอยนั้นเนี่ยมันมีสี่แยกแล้วก็มีร้านอาหารจีนที่ชื่อว่าเหม่งจ่ายเขาก็เลยคุ้นปากกัน
อ๋อชื่อก็บอกนะว่า ชื่อก็บอกว่าจีนแน่นอนนะฮะอือฮึ
ใช่ครับก็เลยแต่ว่าสมัยนี้เองร้านอาหารจีนแล้วก็อาหารต่างๆก็มีเยอะแยะมากมาย
อ่าฮะฮะ
นะครับเยอะมากมายตรงนั้นทีนี้เรามาดูกันนะครับเรื่องของตัวไฮไลท์ของทำเลตรงแยกเหม่งจ่ายแยก
ไฮไลท์ นะครับ ไฮไลท์ของที่นี่จะเป็นยังไงบ้างครับพี่จอมครับ
เหม่งจ่ายนี่จะบอกเลยว่าตรงนั้นน่าจะเป็นทำเลทองกลางเมืองเหมือนกันนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปมาสะดวก
อือฮึ
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับตรงนั้น
ครับ อืม
ทีนี้เดี๋ยวเหมาะกับการเป็นที่อยู่อาศัยและสำนักงาน
อ๋อก็จะออกแนว utility ก็คือ่
ใช
แบ่งสามารถแบ่งเป็นสัดส่วนว่าอันนี้คือที่พักห้องนอน
ใช่ครับ
อีกโซนหนึงก็สามารถใช้เป็นเปิดเป็นออฟฟิศสำนักงานได้ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ ครับซึ่งตัวอสังหาตัวนี้เองเนี่ยมีการ ก่อสร้างในรูปแบบของโมเดิร์น
ครับอ๋อโมเดิร์น
นะครับซึ่งก็จะเหมาะตรงตามที่พี่ต้อมบอกว่า แบ่งเป็นสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัยแล้วก็ที่ทำงาน
ครับ อืม เหมาะแก่การทำงานนะครับโอเค
ใช่ใช่ ครับทีนี้เลยนะครับ การตกแต่งเนี่ยเราจะบอกเลยว่าบ้านตัวสังหาตัวนี้เนี่ยจะตกแต่งเน้นไปทางออฟฟิศสำนักงานเป็นหลัก
อือฮึอือฮึ
นะครับแต่ก็สามารถเป็นที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะครับ
อืมครับผม
สามารถเนื่องจากว่าสังหาตัวนี้แบ่งทั้งหมดเป็น3โซนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโซนที่เป็นสำนักงานที่ผมบอกซึ่งน่าจะมีเนื้อที่มากกว่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่พักอาศัยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นประโยชน์ใช้สอยทางด้านการที่จอดรถเนื่องจากว่าเป็นออฟฟิศ
ครับ อืม ครับ อืม ครับคือเดินเข้ามาก็จะเป็นออฟฟิศก่อนแหละชั้นบนก็อาจจะเป็นห้องนอนไปหลังจากที่ทำงานเสร็จ
นะครับ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอืม
แล้วก็ที่เรามาดูกันว่าตัวรายละเอียดของอสังหาริมทรัพย์ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับผม
มีเนื้อที่ทั้งหมด153ตารางวาถือว่าใหญ่
โอ้ค่อนข้างใหญ่นะสำหรับในที่บริเวณนั้นนะ
ใหญ่ในโซน ในใจ ใช่ครับ
อืมครับ
ราคาประเมินต่อหน่วยเนี่ยต่อ1หน่วยตารางวาอยู่ที่72,000 บาทครับพี่ต้อม
อ๋อ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับอยู่ใจกลางเมืองแบบยอร์กทาวน์แบบนั้นนะฮะครับ
ก็โอเคนะครับโอเคโอเค ใช่ครับใช่ครับใช่ครับทำให้ราคาสำรวจเบื้องต้นอยู่ที่ 18,469,900 บาทหรือว่า18 ล้าน5แล้วกัน
อืม โอ้สำหรับบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองราคาประมาณนี้ก็
โอ้ราคานี้ พี่ลองขับท่านผู้ชมลองขับรถเลียบไปทางเส้นเลียบด่วน ฉลองรัชเนี่ยฉันจะเห็นเลยหลัก 30 ล้าน20 30 เต็มไปหมดเลยฮะใช่ครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราราคาอยู่ที่คือต้องบอกก่อนว่าราคาที่เราเอามาให้เนี่ยมันเป็นราคาประเมินที่เราราคาประเมินซึ่งส่วนราคาซื้อขายเนี่ยผมแจ้งกับท่านผู้ชมว่าอย่างนี้ว่าราคาจะดีดขึ้นไปมากกว่านี้ถึง
โอ้ 20 30 40 ล้านขึ้นครับอืม อืม ครับ อืม
30% แต่ตัวนี้เราเอามาเพื่อเราจะ
อืม
มาใช้เป็นราคามาตรฐานกัน
ราคากลางก่อนราคาก่อน
ราคากลางกันตัวราคาซื้อขายหรือราคายังไงเนี่ย
มันต้อง add value add utility อะไร
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
ของสินทรัพย์นั้นเข้าไป
อยู่แล้วครับ
ครับแล้วราคาขอสินเชื่อของ VCare ของเราเป็นไงบ้างครับ
ตัวนี้ขอสินเชื่ออยู่ที่ 12,500,000 บาทครับ
คิดเป็น 68%
6ใช่ใช่อาจจะดูอย่างที่เราเคยแจ้งบางอสังหาบางคลิปเราจะบอกว่า
อืม
60% 50% แต่ต้องบอกว่าผืนนี้มันเป็นเพชรครับเพชรก็ต้องหายากราคาก็อาจจะสูงนิดนึงแต่ถามว่า
อืม สวย ครับผมครับ
ถ้า ถัวเฉลี่ยกันแล้วผมว่าผืนนี้ก็ยังเป็นเพชรอยู่ครับยังเป็นเพชรอยู่ครับ
อืมอืม เรามองถึงความคุ้มค่าดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับซึ่งตรงนี้เลยจะบอกได้ว่าแอบกระซิบท่านผู้ชมว่าบ้านหลังนี้สร้างไม่นานพี่ต้อม
นะครับ อืม โอ้กี่ปีครับกี่ปีพี่จอม
ผมว่าไม่น่าจะเกิน3ปีไม่น่าจะเกินเนื่องจากว่าตอนที่ผมเข้าไปดู
อืม
Street View ตอนแรกเลยเป็น Google เนี่ย
อ๋อครับ
มันยังเป็นที่ว่างเปล่าเป็นมีหญ้าอะไรอยู่เลยฮะแต่ตอนนี้กลายเป็นบ้านไปแล้วก็ลองคิดท่านผู้ชมลองคิดดูว่า
อืมอืม อ๋อ
จากตอนนั้นถึงตอนนี้มันเท่าไหร่ผมพลิกหลังโฉนดไม่น่าเกิน3 ปีครับที่ผมดูมา
อืม แสดงว่าราคาเข้าแบงค์เนี่ย
โอ้โห
น่าจะไม่ต่ำ
แทบจะไม่ถูกหักค่าเสื่อมเลยแทบจะไม่หักเลยใช่ครับใช่ครับ
90 95ก็ว่ากันไป อืมเพราะว่ายังใหม่สดๆเลยนะครับ
แล้วก็เจ้าของก็เป็นคนทำธุรกิจ ด้าน อัญม
อ๋อ โอเคครับครับ
ณีครับผมตัวนี้ที่เรามาดูกันว่าการที่จะเหมาะอสังหาตัวนี้จะเหมาะกับการเป็นที่พักอาศัยด้วยเป็นสำนักงานด้วยเนี่ย
ครับ
มันต้องมีปัจจัยรวมๆกันหลายด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสถานพยาบาล
ก็ ครับ
ซึ่งโซนนี้ก็พี่ต้อมครับจะมีโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลปิยเวช
อืม อ๋อโรงพยาบาลดังพอสมควรนะครับเนี่ย
ให้ดังกว่านั้นอีกก็จะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพ
อ๋อใกล้ๆกันใกล้ๆกันเส้น
ใกล้ๆกัน ครับผม
เพชรบุรีตัดใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
พระรามเก้าก็เข้าได้นะครับ
ใช่ครับต่อไปถ้าเป็นที่พักอาศัยต้องมีสถานศึกษา
อืม แน่นอนอันนี้เวลามีลูกมีเต้าขึ้นมาเรา
ศึกษา ใช่ใช่
จะได้ไม่ลำบากในการเดินทาง
ถ้าอยากอัปเดตในช่วงนี้ก็จะเป็นม.รามคำแหงมหาวิทยาลัยรามคำแหงช่วงนี้เลย
อ๋อมหาลัยรามคำแหงก็จะมีสาธิตรามคำแหงด้วย
รามคำแหง โอ้นี่ก็จะเป็น top เหมือนกัน
อืมช่วงนี้ก็โดนม็อบปิดกันไป
นะครับ โดนม็อบก็ว่ากันไปแล้วก็ถ้าลึกๆขับมาในซอยเส้นเหม่งจ่ายท่านผู้ชมก็จะรู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ
<laughs> อืม
ไว้สอนเนสซอรี่สอนเด็กนานาชาติเยอะแยะมากมายแถวนั้นรถติดครับตอนเช้ารถติดผมมาตอนเช้ารถติดแต่ว่าก็ถ้าท่านสับเปลี่ยนเวลาได้หลีกเวลาได้ก็จะโอเคครับเส้นนั้นมันเป็นเส้น
ใช่ใช่ ครับ <laughs> แต่จริงๆมันก็มีทางลงทางลัดเยอะนะพี่จอม
เยอะแยะเยอะแยะครับเยอะแยะครับเยอะแยะมากมาย
ถ้าคนรู้จักชินทางหน่อยนะครับก็จะแบบ
ก็จะรู้เวลาแล้วก็มีทางลัดเข้าออกได้ง่ายครับต่อไปก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง
อ่าครับ
แหล่งช้อปปิ้งก็จะมีห้างฟอร์จูนเหมาะแก่พี่ต้อมเลยอย่างเงี้ยจะเป็นคนไอทีโอ้โห
อืม โอ้โหแหล่ ง ไอที อุปกรณ์ gadget ต่างๆแบบเล็กๆน้อยๆนะอืม
นี่ครับนี่ครับ ก็จะเหมาะเลยอีกอย่างนึงเป็นห้างเปิดใหม่เลยห้างเซ็นทรัลพระราม 9ครับพี่ต้อม
ตรงข้ามฟอร์จูนเลย
ตรงข้ามฟอร์จูนเลย
อันนี้ก็คือเสื้อผ้าแบรนด์เนมดังๆร้านอาหาร
โอ้โหเพียบ เพียบ เพียบเพียบ
ไม่ต้องบอกเลย
ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับถัดไปนิดนึงก็จะมี
อืมครับ
ไอตัวเอสพนาด
อาเอสพนาด
เอสพนาดก็ถัดไปนิดนึงเอสพนาดละ
อาใช่ครับ
เอสพนาดละ
เส้นนี้ของกินเพียบเหมือนกันนะพวกตลาดห้วยขวาง
ของกิน ห้วยขวางโอ้โหของกินเพียบเลย
อา
แบบชิวๆก็มาเดินแบบห้วยขวางกัน
สถานบันเทิงเราคงไม่ต้องพูดถึงเนาะอย่าพูดดีกว่าเดี๋ยวจะเสีย
ไม่ต้องพูดถึงครับ เดี๋ยวจะเสีย
เดี๋ยวจะหาว่าเรารู้เยอะเกินไปเหมือนเราเคยไปหรือเปล่า
เรา โทรมาหลังไมค์ได้ครับ
<laughs> โอเคครับพี่จอมครับ
ทีนี้เราก็มาดูเรื่องการเดินทางการคมนาคมนะครับจากอย่างที่บอกว่าการเดินทางสะดวกสบายมากนะครับเนื่องจากว่ามีเส้นทางด่วนฉลองรัชและทางด่วนศรีรัชซึ่งทั้งสองเส้นเนี่ยทำให้เราเดินทางไปทั้งภาคเหนือ
การคมนาคมเนาะอาครับ โอ้โฮ แทบเป็นทางด่วนหลักของกรุงเทพเลย
โอ้เดินไปไหนก็ได้ทางเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้
อืม
ท่านไปได้หมดครับจากทางด่วนเชื่อมได้หมด
เชื่อมได้หมดแหวนรอบนอกนี่ไปได้หมด
ไม่ว่าท่านจะไม่ถ้าท่านจะไม่ไปทางอื่นท่านลงไปตรงไหนในเขตกรุงเทพที่ใช้ทางด่วนนี่ก็ใกล้ครับก็ใกล้ครับหลบรถติดได้ในเวลาคับขันได้เลยครับ
อืมครับผมครับ ครับผม และจุดสำคัญเลยครับพี่จอมเส้นรัชดา
โอ้โหรัชดามี
อื้อฮือ
MRT ตัดผ่านการเดินทางของวัยคนวัยทำงานไลฟ์สไตล์เมือง
โอ้โฮ นี่ ถูกต้องครับตรงนี้ผมมองว่าตรงเนี้ยมันสามารถเชื่อมกับ BTS ได้ด้วย
ใช่
และในอนาคตก็เส้นสีอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมด
ใช่ นู่นนั่นนู่นนั่นเต็มไปหมดเลย
ผมว่าอยู่ตรงเนี้ยคุ้ม
โอ้คุ้มครับคุ้มครับ
อือฮึครับ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะบอกว่าหลังจากที่เราวิเคราะห์มาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทำเล location ไม่ว่าราคาอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะนำมาสรุปเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมคลิปนะครับเนื่องจากว่าแยกเหม่งจ่ายเนี่ยเป็นแยกที่เหมาะกับการเป็นที่พักอาศัยด้วยสำนักงานด้วยนะครับแล้วก็จากขนาดของพื้นที่ที่เราแจ้งไปคือ153ตารางวาเนี่ยมันใหญ่พอสมควร
อา ครับผม อืม อืม ใหญ่มากนะครับ
หากท่าน คิดไกลๆของกับการลงทุนกับทาง WeCare เราอะนะครับสามารถตีเป็นตัวค่าเช่าซึ่งเราสำรวจมาว่าค่าเช่าเนี่ยซึ่งดอกเบี้ยที่เราลงทุนเนี่ยก็ตีเสมือนค่าเช่าเนื่องจากมันมาเป็นเดือนเหมือนกันครับเราจ่ายกันเป็นเดือนเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ค่าเช่าในโซนนี้มันจะตกอยู่ที่150ถึง200ตารางเมตรต่อเดือนแต่หากเราคูณกับตารางเมตรที่เรามีอยู่คือ153ก็ตกอยู่มาหลัก 30,000 บาทครับพี่ต้อม 30,000 บาทนั้นแสดงว่า
ครับอือฮึ
คิดดูว่าท่านได้ผลตอบแทนหลักคาหลัก 30,000 นะฮะ
แล้วอันนี้เป็นแค่ราคา standard ที่เราสำรวจ
ใช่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 
แต่ถ้าการออกแบบ modern
เอาเข้าจริงๆ ไปดูกันจริงๆ
อุปกรณ์ทุกอย่างภายในอสังหาริมทรัพย์เนี้ยครบ
หาตัวเนี้ย
เราก็อาจจะดีดราคาเป็น 4 5 6 หมื่นก็ได้แล้วแต่นะครับ
มากกว่านี้ 50,000 สบายเลยครับ สบายเลยครับสบายมากๆเลยครับอย่างที่บอกเลยว่าอสังหาตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพชรอย่างที่บอกแม้ราคา
อืม ครับ อืม
ของวงเงินจะถึง 68% ก็ตามแต่ว่าถ้ามองระยะไกลๆเนี่ยคุ้มครับตัวนี้
อาครับ อืม
ผมกับพี่ต้อมก็เลยอยากจะบอกว่าตัวนี้ขอให้กดไลค์ใช่ไหมครับพี่ต้อม
ครับผมสรุปว่าผืนนี้
ถือว่า กดไลค์ครับผม
กดไลค์ครับผม ก็คือสำหรับอสังหาริมทรัพย์ผืนนี้นะครับก็เหมาะแก่การลงทุนเป็นอย่างยิ่งจากที่พี่จอมได้ นำเสนอ
ครับผม
detail ต่างๆค่อนข้างละเอียดนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็ถ้างั้นก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราก็จะนำเพชรนำอสังหาริมทรัพย์ที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนของนักลงทุน
ครับ เพชรครับใช่เพชร ใช่ ครับ
มาให้ชมมาให้ทราบกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้างั้นก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะพี่จอมเนาะครับผมสวัสดีครัับ
ใช่ครับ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  แค่นี้ครับครับผมขอบคุณมากคร บ